เห็นชาวต่างชาติแอบมาถ่ายด้วยนะ
ใช่
ใช่ ถือว่าเป็นการแสดงที่เราไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ชมนะคะในสมัยนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
อนุรักษ์เอาไว้เยาวชนไทยนะจ๊ะ ดีงามมากขอบคุณมากนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะดรบ๊อบค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับจากสมาคมจิตอาสาพัฒนานั่นเองนะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะคุณก๊อปปี้เราขออนุญาตเข้าสู่ช่วงของการเปิดอย่างเป็นทางการดีกว่าไหมคะ
ครับ ครับ ได้เลยครับคุณแพตตี้
ให้น้องๆเก็บก่อนไหมคะ ลูกๆเก็บของให้พี่หน่อยค่ะ
คุณน้องเก็บ โอเค
อ่าขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะครับนะอ่ะเรียนเชิญเลยแล้วกันครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะกราบเรียนเชิญคุณนาริฐาจ้อยเอมค่ะ ประธานชมรมเว็บคลับไทยแลนด์ประธานจัดงานของเราขึ้นกล่าวเปิดงานด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญ
เรียนเชิญครับพี่ก๊อฟครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ก็ตรงตรงกลางเลยครับพี่ โอเคฮะ
สวัสดีค่ะ เรียนคุณเชิดชัยกมลเนตร รองกรรมการผู้จัดการบริหารงานโรงแรมในเครือฟอร์จูน บริษัท ซี พี แลนด์ จำกัดมหาชน คุณฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชมรมเว็บคลับไทยแลนด์เป็นชมรมที่ตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการติดต่อประสานงาน การเสริมสร้างความรักความสามัคคี โดยเป็นการรวมตัวของคนในแวดวงสื่อสารมวลชน ทั้งสายโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ สื่อออนไลน์ วิทยุ คนทำงานเบื้องหลัง อันเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจสื่อสารมวลชนต่างๆ ที่มีความพร้อมในการทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องให้กับสังคม ให้ได้รับความรู้ ได้รับประโยชน์ พร้อมทั้งดำเนินกิจการเพื่อช่วยเหลือสังคมเมื่อมี ส่วนการจัดงาน Media Fair ครั้งที่หนึ่งนี้เป็นการจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งของที่ระลึกและสินค้ามือสอง ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด ธันวาคม เพื่อหาทุนสนับสนุนสวัสดิการชมรมเว็บคลับไทยแลนด์ ขณะเดียวกันเพื่อสนับสนุนรายได้มอบให้กับชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก เพื่อเป็นการจัดซื้ออุปกรณ์การศึกษาและการกีฬารวมทั้งเครื่องกันหนาวมอบให้กับเด็กและผู้ยากไร้บนที่สูง โดยครั้งนี้จะนำไปมอบให้กับโรงเรียนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ มกราคม ทั้งนี้ชมรมเว็บคลับไทยแลนด์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนผู้ร่วมงานและกัลยาณมิตร ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก สำนักข่าวบางกอกทูเดย์และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ก้องนะครับ
พี่ก๊อฟอาจจะตื่นเต้นคือไม่มีใครเก่งทุกอย่างอะคุณ
ถูกต้องฮะ
เขียนเก่งพูดไม่เก่งเป็นไปได้ดิฉันนะพูดเก่งเขียนไม่เป็นนะคะ
ใช่ ก็ไก่เขียนถูกไหมฮะ
ไม่ถูกเลยไม่ได้
กลับไปเรียนใหม่ ทานมานีมานะไหมฮะ
แหละ
ฉีดสิฮะแอลกอฮอล์ฉีด
ฉีดค่ะโอ้ยแป๊บหนึ่งค่ะ
ฉีดฮะ
ชชีวิตคือต้องทำหลายหน้าที่มากนะคะดิฉันนะ
ฟึดฟึดฮะช่วยกันฮะฟึดฟึด
ฉีดผิดค่ะ
เข้ามือเต็มเลยฮะเต็มมือเลยฮะโอเคฮะเรียนเชิญท่านถัดไป
เรียนเชิญสิคะหน้าที่คุณแล้วค่ะ
ไม่มีค่ะอยู่วันนี้ค่ะ
เอาค่ะ
เรียนเชิญนะครับคุณชาติชัยกมลเนตรรองกรรมการผู้จัดการบริหารงานโรงแรมเครือฟอร์จูนนะครับบริษัท ซี พี แลนด์ จำกัดมหาชนประธานร่วมในการเปิดงานครั้งนี้เรียนเชิญท่านด้วยนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
ขอบพระคุณครับ
เรียนคุณถา เรียน เรียนคุณฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ดร.นฤเทพ สิทธิชาญคุณะ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมในนามตัวแทนบริษัท ซี พี แลนด์ จำกัดมหาชน มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ให้เกียรติมาร่วมงาน Media Fair นักข่าวเปิดช็อป ชวนช้อปตลาดแตก ในวันนี้ซึ่งจะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ที่ลานกิจกรรมชั้น สอง ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์แห่งนี้ ซึ่งถือว่าการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสื่อมวลชน เรารู้สึกยินดีที่ได้ร่วมให้การสนับสนุนพื้นที่ ให้พี่น้องชาวสื่อมวลชนมาเปิดบูธจำหน่ายสินค้า และเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริม งานในครั้งนี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาศูนย์การค้าฟอร์จูนได้ให้ความสำคัญในการเข้าไปช่วยเหลือทุกๆด้านของสังคมเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับบริจาคเลือดของสภากาชาดไทยที่เราให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สิบห้า ปี กิจกรรมธรรมะข้างถนนในการช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุ รวมถึงกิจกรรมร่วมใจแบ่งปันรอยยิ้ม เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีก หลายๆกิจกรรม และในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณคณะผู้ร่วมจัดงาน คุณนาริฐาจ้อยเอม ประธานชมรมเว็บคลับไทยแลนด์ ดรจุมพลโพธิสุวรรณ บรรณาธิการข่าวสำนักข่าวบางกอกทูเดย์ และคุณกฤษสุวรรณวิไลกุล ประธานชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ตลอดจนสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้การสนับสนุนและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารการจัดงานในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านเชษชัยนะครับนะฮะ
ท่านเป็นเป็นผู้บริหารที่ดูดีมากเลยนะคะ
โอ้โห สุขุมมากเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ดิฉันชอบมากค่ะ
ฉีดนะครับ
ฮะฉีด
ฉีดครับ ทีม พี อาร์ ของโรงแรมให้กำลังใจท่านด้วย
ฉีด ใช่ค่ะโอ้โหมีแฟนคลับมีป้ายไฟไหมคะ
<laughs>